สวัสดีครับได้เวลาของลุยข่าวร้อนลำดับข่าวสำคัญไม่ให้คุณตกประเด็นก่อนนอนในคืนวันนี้กันแล้วนะครับอยู่กับผมวุฒินันท์นาฮิมสำหรับวันนี้เราเริ่มต้นด้วยสถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่ของประเทศไทยนะครับนอกจากที่อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีจะได้รับผลกระทบจากที่น้ำท่วมขังหลายจุดแล้วนะครับอีกหนึ่งอำเภอไม่แพ้กันเลยนะครับที่ถือได้ว่าเป็นขั้นวิกฤตแล้วเช่นเดียวกันนั่นก็คือที่อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ วันนี้คุณนิกรยิ้มสวัสดิ์ได้มีโอกาสลงพื้นที่ไปสำรวจผลกระทบรวมทั้งไปฟังเสียงจากชาวบ้านในพื้นที่ด้วยซึ่งต่างก็ยอมรับนะครับว่าการที่น้ำท่วมในปีนี้เป็น ครั้งที่ท่วมร้ายแรงที่สุดในรอบ สิบ ปีแล้วติดตามได้จากรายงานครับ
ปีห้าสี่ท่วม สามวันแห้ง ไอ้นี่มันสามสี่วันแล้วยัง ยังยิ่งเยอะเลย ยิ่งวันที่สี่ยิ่งเยอะ
เสียงยืนยันของชาวบ้านในเขตเทศบาลตำบลศรีมหาโพธิ์อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี ที่ยอมรับว่าน้ำท่วมครั้งนี้หนักสุดในรอบหลายสิบปีครับ ไม่ใช่เพียงธุรกิจการค้าที่ถูกน้ำจากแม่น้ำบางปะกงทะลักเข้าท่วมสร้างความเสียหายเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังมีสถานที่ราชการสำคัญทั้งที่ว่าการอำเภอและสถานีตำรวจภูธรศรีมหาโพธิ์อยู่ในสภาพไม่ต่างกัน ที่สำคัญชาวบ้านหลายคนประเมินกันครับว่านี่อาจจะไม่ใช่จุดสูงสุดของวิกฤตที่เกิดขึ้น
สี่วันแล้วน้ำมันขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อยครับพ้นกระสอบทรายขึ้นมานะครับแล้วเราก็มากั้นอิฐบล็อกภายในบ้านก็ยังเอาไม่อยู่ครับ
นอกจากย่านเศรษฐกิจที่ถูกน้ำท่วมเต็มเกือบทุกพื้นที่ยังมีอีกหลายหมู่บ้านที่ถูกน้ำท่วมสูงที่ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกนะครับซึ่งผมจะเข้าไปพร้อมกับหน่วยอาสากู้ภัยเพื่อไปสำรวจชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านด้านในกันครับ ทีมข่าวเนชั่นทีวีไปพร้อมกับมูลนิธิป่อเต็กตึง และมูลนิธิสว่างบำเพ็ญธรรมสถานจังหวัดปราจีนบุรีครับ เป้าหมายคือการนำอาหารน้ำดื่มและเครื่องใช้จำเป็น ไปช่วยเหลือชาวบ้านจุดรอบนอกอำเภอศรีมหาโพธิ์ โดยเฉพาะตำบลศรีมหาโพธิ์หนึ่งในสามตำบลที่อยู่ในภาวะวิกฤตครับ บางจุดน้ำท่วมสูงเกือบสองเมตร และวินาทีแรกที่สามารถฝ่ากระแสน้ำที่ไหลแรงจนถึงที่หมาย ก็เห็นรอยยิ้มการรอคอยความช่วยเหลือแบบนี้ครับ ป้าอายุเท่าไหร่แล้วฮะ
เจ็ดสิบเอ็ดค่ะ
เคยเจอน้ำมากขนาดนี้มาก่อนไหม
ไม่เคย
หรอ
ตั้งแต่ท่านมาเพิ่งจะปีนี้เยอะมาก
ปีนี้มันมากสุดเลยเหรอ
ใช่ค่ะพอเขาเอามาแจกก่อนเขาก็เห็นอยู่หลายคนก็นั่งกันเป็นกลุ่มอยู่เขาก็ให้ให้ไม้กินตะเกียงเยอะ
อ๋อ ก็คือมารวมๆกันอยู่ตรงนี้นะบ้านเดียว
ค่ะเพราะว่าตรงนี้เขาไม่น้ำไม่ท่วมก็อาศัยกันอยู่กันไป
ระหว่างเข้าไปก็ได้เห็นสภาพของบ้านหลายหลังที่น่าเป็นห่วงครับ โดยเฉพาะจุดใกล้แม่น้ำบางปะกงที่ระดับน้ำท่วมสูงถึงชั้นสอง ซึ่งส่วนใหญ่ยังมีทั้งคนชราและเด็กที่ต่างตัดสินใจไม่อพยพไปอยู่ด้านนอก
ไม่ต้องห่วงหรอกยาย
เอาเถอะ
อ่ะหลบแล้วหลบเรือหน่อยหลบเรือหน่อย
แล้วข้างในข้างในนี่คือท่วมหมดแล้วใช่ไหม แล้วแล้วทำยังไงของครับยาย เหรอ แล้วแล้วนอนยังไงอะนอนเคิน อ๋อก็แต่น้ำก็อยู่ใกล้ๆกันเนี่ย อืมน้ำ
นี่เป็นแค่เศษเสี้ยวความเดือดร้อนของคนปราจีนบุรีครับที่ต้องเฝ้าระวังสถานการณ์เฉพาะหน้ากันอย่างใกล้ชิด และยังไม่รู้ว่าจะต้องทนทุกข์อยู่กับน้ำท่วมแบบนี้ไปอีกนานหรือไม่ครับ สมชัยหวนหอมถ่ายภาพนิกรยิ้มสวัสดิ์เนชั่นทีวีรายงานครับ
ขอบคุณคุณนิกรยิ้มสวัสดิ์แล้วก็ทีมข่าวนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าชาวบ้านในพื้นที่นอกจากที่กบินทร์บุรีปราจีนบุรีก็ยังมีอีกหลายจังหวัดที่กำลังรอความช่วยเหลืออยู่นะครับเพราะว่าแต่ละสถานที่นั้นก็อยู่ในขั้นที่ค่อนข้างจะวิกฤตแล้วก็ตามนะครับและช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปตรวจสอบลำดับข่าวสำคัญที่เกิดขึ้นในรอบวันนี้กับลุยข่าวร้อนไทม์ไลน์ครับ ห้านาฬิกาสามสิบนาทีตำรวจภูธรสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จับกุมอดีตโค้ชกีฬายกน้ำหนักวิทยาลัยพละจังหวัดสุพรรณบุรีได้ขณะขับรถยนต์ขนยาบ้า หนึ่งแสนสองหมื่น เม็ดมูลค่ายาบ้ากว่า ยี่สิบสี่ ล้านบาทไปส่งที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขณะหลบด่านตำรวจใช้เส้นทางสำรองแต่ไปไม่รอด เก้านาฬิกาวิกฤตน้ำท่วมรอบสามในแม่น้ำปราจีนบุรีฝั่งอำเภอกบินทร์บุรีทวีเพิ่มน้ำท่วมสูงถึงแนวคันกั้นน้ำถนนภายในหมู่บ้านแตกเซาะถนนใกล้ขาดน้ำไหลเข้าท่วมไร่นาประชาชนขณะที่วัดโพทองพระสงฆ์เก้ารูปที่ต้องพายเรือข้ามฝั่งแม่น้ำปราจีนบุรีไปบิณฑบาตลำบากและเสี่ยงเกิดอันตรายเนื่องจากน้ำไหลแรงเกรงเรือล่มและเตรียมขนย้ายจระเข้สองตัวที่ทางวัดเลี้ยงไว้ด้วย ส่วนรถไฟแจ้งงดเดินรถไปสายตะวันออกสองขบวนและเปลี่ยนแปลงสถานีต้นทางและปลายทางสี่ขบวนเหตุระดับน้ำท่วมสูงเหนือสันรางช่วงสถานีรถไฟบ้านดงบังสถานีรถไฟกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี ด้านผอ.โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเขื่อนขุนด่านปราการชลจังหวัดนครนายกสุรพลคเม่นนามัตระบุน้ำในเขื่อนใกล้เต็มความจุเตรียมระบายลงแม่น้ำนครนายกเชื่อไม่กระทบกับพื้นที่ใต้เขื่อนเพราะไม่มีฝนตกลงมาในพื้นที่ ขณะที่ในจังหวัดพิษณุโลกฝนตกหนักชะหน้าดินประกอบกับแม่น้ำน่านกัดเซาะมานานส่งผลให้ริมตลิ่งแม่น้ำน่านที่บริเวณถนนวังจันทร์ยุบตัวลึกเจ็ดเมตรยาวกว่าหนึ่งร้อยเมตรจนต้นไม้และเสาไฟฟ้าหักโค่นเจ้าหน้าที่สำรวจพบหน้าบ้านประชาชนเสียหายสามหลัง ขณะที่สองหมู่บ้านในอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ที่ถูกน้ำชีเอ่อล้นตลิ่งหลากเข้าทั่วบ้านเรือนถนนและพื้นที่การเกษตรล้อมรอบหมู่บ้านติดเกาะนานสัปดาห์โคและกระบือเริ่มประสบปัญหาขาดแคลนอาหารสัตว์แล้ว ส่วนในตำบลแม่สะเรียงอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนฝนตกหนักในขุนเขาทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากพัดเอาโคและกระบือชาวบ้านตายนับสิบลอยตามลำน้ำห้วยแม่สะเรียง ด้านกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรายงานสถานการณ์น้ำท่วมขณะนี้มีจำนวน ยี่สิบสี่ จังหวัดประชาชนเดือดร้อนจากน้ำท่วมจำนวน หกแสนสองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหกสิบหก ครัวเรือนส่วนผู้เสียชีวิตยังอยู่ที่ สิบสาม ราย ขณะที่อธิบดีกรมชลประทานเลิศวิโรจน์โกวัฒนะระบุปริมาณน้ำและร่องความกดอากาศที่ประเทศไทยประสบอยู่ในขณะนี้เป็นสถานการณ์ปกติที่เกิดขึ้นทุกๆปีโดยยังไม่พบปัญหาวิกฤตหรือจุดเสี่ยงที่ต้องเฝ้าระวัง สิบนาฬิกานักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่คว้าแชมป์เอเชียเข้าพบนายกรัฐมนตรีโดยนายกเป็นตัวแทนมอบเงินที่ได้มาจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลหนึ่งล้านบาทและบริษัทปตทหนึ่งล้านบาทเป็นขวัญกำลังใจให้ทีมวอลเลย์บอล ขณะที่ประชาชนในจังหวัดนครราชสีมาและพื้นที่ใกล้เคียงจำนวนมากต่างเดินทางมาร่วมแสดงความยินดีนักวอลเลย์บอลทีมชาติไทยที่คว้าแชมป์เอเชียครั้งที่สิบเจ็ดในงานเลี้ยงฉลองที่จังหวัดเจ้าภาพและจัดขบวนรถแห่รอบตัวเมืองโคราช สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกจำนวนยี่สิบหกคนในโรงเรียนวัดปากน้ำฝั่งเหนือภายในซอยจรัญสนิทวงศ์สามสิบห้ามีอาการปวดท้องอย่างรุนแรงและอาเจียนคาดเกิดจากนมโรงเรียนเพราะตู้แช่นมไม่สามารถทำความเย็นได้ สิบสองนาฬิกาเจ้าหน้าที่ปปส.สกัดจับรถกระบะวีโก้จากตลาดไทยถูกจับบริเวณแยกไฟแดงหน้าสภ.คลองหลวงพบยาบ้า หนึ่งล้านสี่แสนเม็ดมูลค่า สี่ร้อยยี่สิบ ล้านบาทในหลังรถที่เต็มไปด้วยพรมเช็ดเท้าสารภาพได้ค่าจ้างครั้งละ สองแสน บาทโดยไม่ทราบว่าใครคือผู้บงการ สิบสองนาฬิกาสามสิบห้านาทีคนร้ายซุ่มโจมตีตำรวจชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดหรือ อี โอ ดี นราธิวาสในอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสเมื่อเจ้าหน้าที่อีกชุดเข้าช่วยเหลือกลับประสบอุบัติเหตุเพราะล้อรถถูกตะปูเรือใบทำให้เจ้าหน้าที่เสียชีวิตรวมสี่นายและบาดเจ็บอีกสิบคน สิบสามนาฬิกากสทช.เผยยอดผู้ใช้บริการ สามจี คลื่น สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ ทะลุ สิบเอ็ด ล้าน โดยแบ่งเป็น เอ ไอ เอส เก้า ล้านเลขหมาย TrueMove หนึ่งพันแปดร้อย เลขหมาย และ ดี แท็ก สอง ล้านเลขหมาย ซึ่งผู้ใช้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ สามจี จะได้รับอัตราค่าบริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ที่ลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามเงื่อนไขใบอนุญาต สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเลขาธิการมูลนิธิสืบนาคเสถียร ศศินเฉลิมลาภบอกว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่มีฝ่ายรัฐบาลติดต่อขอข้อมูลหรือเจรจาค้านสร้างเขื่อนแม่วงยืนยันสร้างเขื่อนแม่วงไม่คุ้มค่าเก็บกักน้ำได้น้อยและทำให้เสียระบบนิเวศสัตว์ป่า สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีสวนสัตว์เชียงใหม่จัดกิจกรรมสู่ข้าวเอาขวัญส่งหลินปิงไปเลือกคู่ครั้งสุดท้ายก่อนจะออกเดินทางไปเมืองเฉินตูสาธารณรัฐประชาชนจีนในวันพรุ่งนี้ด้านกรรมการด้านนโยบายและกำกับดูแลเพื่ออภิบาลแพนด้าระบุมีความพร้อมในทุกด้านส่วนสินสอดเน้นเรื่องของความเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างสองประเทศ สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีอุทาหรณ์เด็กชายวัยสิบสามปีนักเรียนชั้นป หก ในอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีจุดประทัดลูกบอลเล่นเกิดพลาดทำให้แรงประทัดระเบิดนิ้วมือขวาขาดทั้งห้านิ้ว สิบหกนาฬิกายี่สิบห้านาทีศาลรัฐธรรมนูญมีมติห้าต่อหนึ่งส่งรับสองคำร้องสวและประชาธิปัตย์ยื่นตีความแก้ที่มาสวขัดรัฐธรรมนูญพร้อมยกคำร้องเรืองไกรยื่นดักคอวิรัชประชาธิปัตย์ให้ศาลวินิจฉัยรัฐสภาแก้รัฐธรรมนูญโดยมิชอบ ด้านประธานวุฒิสภาและรองประธานสภานิคมไวยรัชพานิชยืนยัน ยี่สิบแปด กันยายนนี้ลงมติวาระสามแก้รัฐธรรมนูญแน่นอนมั่นใจไม่ขัดศาลเพราะทำตามหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติขณะที่เลขาธิการนายกรัฐมนตรีสุรนันท์เวชชาชีวะยืนยันว่านายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรจะนำร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญประเด็นที่มาสวทูลเกล้าทันทีหลังผ่านวุฒิสภาด้านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ติงนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์อย่ารีบทูลเกล้าทูลกระหม่อมร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มาสววันเกิดปัญหาและสร้างความขัดแย้งตามมา สิบเจ็ดนาฬิกาจาพนมยีรัมพระเอกคิวบูพร้อมภรรยาแจ้งจับน้องสาวและน้องเขยที่สภ.เมืองปทุมธานีข้อหาถูกทำร้ายร่างกายก่อนถูกน้องเขยแจ้งความกลับตำรวจจึงออกใบส่งตัวตรวจที่โรงพยาบาลปทุมธานีและเรียกมาสอบปากคำในภายหลัง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีปลาที่ถูกจับนอกชายฝั่งจังหวัดฟุกุชิมะของญี่ปุ่นถูกนำมาขายตามตลาดในเขตใกล้เคียงท่ามกลางความหวังว่าเรื่องนี้จะทำให้อุตสาหกรรมการประมงท้องถิ่นกลับมาฟื้นตัวหลังทางการสั่งห้ามชาวประมงจับปลาในเขตนี้เมื่อเดือนสิงหาคมเมื่อเกิดปัญหาน้ำปนเปื้อนสารกัมมันตรังสีรั่วไหลออกจากถังเก็บทางการอนุญาตให้ชาวประมงกลับมาจับปลาได้ในสัปดาห์นี้หลังการตรวจวัดค่าการปนเปื้อนกัมมันตรังสีครั้งล่าสุดในปลาที่จับได้สรุปว่าปลอดภัยต่อการนำมาบริโภคแต่ปลาที่จับได้ทั้งหมดยังจะต้องผ่านการตรวจสอบระดับรังสีก่อนส่งไปยังผู้บริโภค สิบแปดนาฬิกานางองซานซูจีแกนนำฝ่ายค้านพม่าฉลองวันครบรอบ ยี่สิบห้า ปีก่อนการก่อตั้งพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือ เอ็น แอล ดี ของนางที่สำนักงานใหญ่ของพรรคในเมืองย่างกุ้ง งานนี้นางได้กล่าวสุนทรพจน์ต่อบรรดาสมาชิกพรรคและผู้สนับสนุนรวมถึงเอกอัครราชทูตจากประเทศต่างๆรวมถึงตัวแทนกลุ่มที่สนับสนุนประชาธิปไตยต่างๆขณะที่ผู้สนับสนุนอีกจำนวนมากที่เดินทางมาจากทั่วประเทศต้องอยู่ด้านนอกเพราะสถานที่ไม่สามารถรองรับผู้คนจำนวนมากได้ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีสหประชาชาติเปิดเผยว่าทีมตรวจสอบอาวุธเคมีที่ปัจจุบันไปอยู่ที่ซีเรียเรียบร้อยแล้วจะเข้าไปตรวจสอบในเจ็ดจุดที่ต้องสงสัยว่ามีการนำอาวุธเคมีมาใช้รวมถึงในเขตชานกรุงดามัสกัสที่มีรายงานผู้เสียชีวิตหลายร้อยจากการโจมตีเมื่อเดือนที่แล้วด้วยหลังจากนั้นจะทำเป็นรายงานสรุปผลการตรวจสอบโดยคาดว่าจะแล้วเสร็จในปลายเดือนหน้าขณะเดียวกันร่างมติของคณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติระบุว่าทีมผู้ตรวจสอบอีกทีมหนึ่งที่ได้รับหน้าที่ติดตามค้นหาคลังอาวุธเคมีของซีเรียเพื่อนำมันไปทำลายจะเริ่มลงพื้นที่ในวันอังคารนี้ สำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับยังติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีกันอยู่นะครับขณะที่เวลา เก้าโมงเช้านะครับนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรจะเตรียมความพร้อมในการตรวจรับมือสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีขณะที่เวลา สิบโมงเช้านะครับมีการประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อลงมติแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มาจากสว ทั้งหมดนี้คือลุยข่าวร้อนที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ วันนี้ผมพร้อมทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมราตรีสวัสดิ์ครับ